สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าได้โชคใหญ่ สาธุค่ะ การที่เราจะได้โชคใหญ่นะคะ กำลังบุญของเรานะคะ ก็จะต้องถึงนะคะ ในระดับที่จะสามารถส่งให้โชคใหญ่เนี่ยมาถึงเราได้นะคะ ตามกำลังบุญของเราค่ะ การที่เรานะคะมีจิตตั้งมั่นค่ะ เจริญนะคะ พุทธมนต์อยู่ที่สัมมาอรหังนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ เกิดการสะสมบุญขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เมื่อเวลาที่เรานะคะมีกำลังบุญมากเพียงพอนะคะ โชคใหญ่นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาอย่างเป็นอัศจรรย์นะคะ ก็ขอให้หมั่นฝึกปฏิบัตินะคะ แล้วก็หมั่นนะคะ สะสมฐานบุญไปเรื่อยๆ ค่ะ เวลาที่กำลังบุญเราถึงนะคะ โชคก็จะค่อยๆเข้ามาหาเรานะคะ สิ่งดีๆก็จะค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาหาเรานะคะ อย่างเป็นอัศจรรย์นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ตั้งใจฝึกนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ก็ให้ฝึกนะคะ ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ให้มีฐานกำลังของจิตให้มากค่ะ ให้จิตมีความตั้งมั่นนะคะ ให้จิตมีความสงบ ให้มีสมาธิ แล้วก็ให้มีความสบายค่ะ แล้วรับรองว่าจะต้องดึงดูดโชคใหญ่นะคะ มาช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในทุกๆด้านแน่นอนค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ